สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผมอดำรง ในช่องทาง YouTube จับแพะชนแกะนะครับผมนะ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาลง หวยไทยรัฐบาลไทยให้ท่านสมาชิกไปดู วันสุดท้ายครับวันที่ 15 พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วครับผมนะ จะลงตัวเลขเลยนะครับผมจะลงตัวเลขเลยนะ 41 42 43 47 49 51 52 53 57 59นะครับผมนะ รัฐบาลไทยของพรุ่งนี้วันที่ 16 วันที่ 16นะครับผมนะ ทีนี้ก็ เอาง่ายๆนะครับผมนะผมไม่ค่อยที่จะมาเน้นในทาง YouTube นะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 15 จะเน้นไปที่ฮานอยนะครับผมนะ เน้นไปที่ฮานอยฟัน 8 ล่างฮานอยพิเศษออก 98 หรือยังไงประมาณนี้นะครับผมนะ เน้นตัวรูดตัววิ่งก็อยู่ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยู่ดูผมใน YouTube ก็ ID Line 8 0 8 4 6 6 3 8 9 2 5 ครับผม อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะอันนี้เท่าไหร่นะครับผมนะ ผมอดำรงครับ อ่ะงั้นทีนี้เรามาตัดดูตัวเลขนะครับผมนะสำหรับสูตรนี้อยู่ที่23 หรือ24 23 งวดนะครับผมนะ23 งวดนะครับผม ไม่ใช่ครับผมอยู่ที่19 งวด19 งวด หลุดอยู่ที่4 งวดนะงวดที่ผ่านมานี่หลุดนะครับผมนะเข้าอยู่ที่15 งวดนะครับผมนะสำหรับสูตรนี้ มันจะมีที่มาที่ไปนะครับผมนะผมเคยลง YouTube ให้ท่านสมาชิกดูแล้วว่า แต่ละสูตรมันเป็นยังไงท่านย้อนไปดูนะครับผมนะท่านย้อนไปดูบางทีท่านอาจจะเจอโฆษณาท่านอาจจะกดข้าม ตัวนั้นก็ถือว่าโฆษณาก็คือว่า ทางคนที่ใดที่ทำกับ YouTube ก็จะมีค่าโฆษณาเข้ามาก็ จะได้ตรงนั้นแหละครับผมนะค่าสมาชิกในโฆษณา ค่าโฆษณาก็จะได้ตรงนั้นเป็นราย เดือนรายอะไรไปแต่สำหรับฮานอยเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยผมมีรายได้ทุกวันทุกวันนะครับผมนะผมมีรายได้ทุกวันก็คือว่า ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์เสี่ยงลอตเตอรี่นั่นแหละครับผมของ รัฐบาลอะไรต่างๆลาวบ้างเวียดนามบ้าง เสี่ยงดวงเสี่ยงอะไรนะครับผมนะก็จะมีรายได้ตรงนั้นทุกวันทุกวันก็ดีกว่าที่เราจะมา ยุ่งยากอะไร กับ YouTube พูดง่ายๆนะครับผมนะ ก็ท่านอยากอะไรก็ย้อนไปดู ID Line ก็ตัวนี้นะครับผมนะ ID นะครับผมนะ ID Line ก็อาจจะเลอะเทอะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาลงให้ท่านสมาชิกสำหรับงวดนี้นะครับผมนะ ผมจะตัดให้สมาชิกดู อยู่ที่ ตัวนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเอาหมึกเข้มๆหน่อย ตัวนี้ แล้วก็51 51 47 49 57 59นี่คือตัดนะครับผมนะแต่ พรุ่งนี้ก็ท่านหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก็ท่านก็ลองไป หาหยิบจับดู2 3 4ครับ2 3 4ผมฟันไปที่4นะครับสำหรับเลขคี่นะครับผม791นะ791ทำไมผมถึงบอกว่ามีเลขคี่เลขคู่ท่านก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอที่ผมลงให้นะครับผมนะ คลิปวิดีโอที่ผมลงให้791ก็1ตัวนี้ครับผม1ตัวนี้7ตัวนี้7ตัวนี้9ตัวนี้9ตัวนี้สำหรับ4กับ5มายังไง อยู่ในกลุ่มไลน์ ที่ร่วมทำบุญกับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะผมบอกวิธีให้แล้ว บอกวิธีให้4กับ5มายังไงและทีนี้4กับ5ในเมื่อ4กับ5มาเราจับอีก8ตัวครับจับอีก8ตัวจะได้ อยู่ที่16ชุดครับผม16ชุดบนล่างนะครับผมนะ จะได้อยู่ที่16ชุดบนล่าง ทีนี้เราก็มาตัดเอาหวยที่แบบว่า เลขคู่เลขคี่มาตัดให้สมาชิกดูว่า มันเป็นยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมนะว่ามันถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับผมนะผมลงให้สมาชิกดูแค่นั้นเองทั้งหมดมันจะมี16ชุดนะครับผมนะ8บวก8เป็น16ครับผมนะ41 42 4 40 41 42 43 44 46 47 48 49นั่นแหละครับผมนะแต่ตัวนี้ผมตัดมาให้สมาชิกดูเรียบร้อยแล้ว เลขเท่ากับ10มี2 3 4นะครับผมนะเลขเท่ากับ10มี2 3 4ไม่เชื่อผมย้อนไปดูต่างๆ YouTube ในต่างๆที่ผมลงให้นะครับผมนะ ก็สำหรับสมาชิกใน YouTube ก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่ลงให้สมาชิกดูนะครับผมนะ เพราะว่า บางทีเราก็ กำลังเลี้ยงหลานนะครับผมนะไม่อยากจะ อันนี้มากเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ในส่วนของ ช่อง กลุ่มไลน์กลุ่มก็จะลงให้ทุกวันทุกวันนะครับผมนะลงทั้งบางทีก็ลาวหวยลาวมั่งหวยลาวนี่ไม่ค่อยได้สนใจครับผมเพราะว่า เรามีกำไรอยู่ที่หวยฮานอยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปลงตรงนั้นครับผมนะ วันนี้ฟันล่าง8ครับฮานอย ก็เต็มๆครับ89หรือ98ฟันบนฟันล่างให้นะครับผมนะสำหรับสมาชิกใน YouTube ก็ท่านก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับผมว่า กดติดตามแล้วทำไมไม่มี ช่องทางอะไรไม่มีตัวเลขมีอะไรมาให้ดูเลย ก็อย่าน้อยใจนะครับผมนะผมมีเวลาผมก็จะลงให้ท่านก็ย้อนไปดูสูตรเก่าๆผมลงให้ผมไม่มีทำสูตรใหม่ครับผมไม่มีทำสูตรใหม่ไม่ได้โกหกด้วยว่า มันถูกมากี่งวดกี่งวด สำหรับสูตรที่ผมจะลงให้สมาชิกในกลุ่มนะผมแจกฟรีนะครับผมนะกลุ่มตรงนั้นที่ร่วมทำบุญกับผมเมื่อปีที่แล้ว ผมแจกฟรี แต่ถ้าท่านใดที่สนใจก็ตรงนี้นะครับผมนะสูตร เนี่ย ID Line เบอร์โทรศัพท์ครับ แค่นี้เองโทรมาหาผมสอบถามผมได้นะครับผมนะว่าทำไมอยากจะได้สูตรตัวนี้ผมรับประกันให้ครับผมนะ18ชุดแล้วผมจะบอกวิธีตัดให้ด้วย นะครับผมนะผมรับประกันให้ครับ ไม่เชื่อท่านลองใช้ดูก่อน เนี่ยสักงวดหนึ่งหรือว่า2งวด ท่านค่อย มานี่กับผม มาคุยกับผมโอเคนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันออกนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะสำหรับเนี่ยผมตัดมาแล้วมันจะได้อยู่ที่ประมาณ10ชุดครับผมแต่อีก6ชุดหนึ่งมันไม่ได้ลงผมไม่ได้ลงให้นะครับผมนะก็คือว่า ถือว่า ผมตัดมาแค่นี้เองเลขเท่ากับ10 2 3 4นะครับผมเลขที่1 7 9ครับผมนะครับผมนะเลขที่ได้4กับ5ก็มาจับคู่กันอย่างนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับผมนะอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าหวยจะออกครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับผม